รถที่มีปัญหาเรื่องมันช้านะครับเวลาที่เราจะกดหน้าจอดูเราดูอะไรบ้างเดี๋ยวนี้พาดูครับรุ่นนี้นะครับ CAT สามสองศูนย์ B Boy นะครับ B Boy เนี่ยหน้าจอก็เป็นประมาณนี้แต่รุ่นเก่าหน่อยแต่ว่าขนาดรุ่นเก่าที่ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วก็มีข้อมูลให้ดูนะเรื่องแรกคือเรื่องของรอบเครื่องยนต์นะครับก็เป็นตัว Speed Sensor ตัวนี้นะครับอย่างคันนี้ Speed Sensor เสียรถช้านะเราก็กดหน้าจอเรารู้เลยนะครับว่ารอบไม่มานะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็รอบขึ้นปกติรอบเดินเบานะครับรอบเร่งสุดแปดร้อยห้าสิบเดินเบาเร่งสุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คือรอบนะครับที่เราจำเป็นต้องดูอันที่สองที่เราจำเป็นต้องดูคือ pressure switch นะฮะ pressure switch ตัวนี้นะครับที่อยู่ที่ระบบไฮดรอลิกนะครับเราสามารถกดที่จอดูได้ด้วยว่าทำงานปกติหรือไม่นะครับนี่เราโยกตัวเดินนะครับสำหรับตัวนี้คือการตรวจเช็ค pressure switch ของตัวเดินถ้าเราโยกแล้ว on เนี่ยแสดงว่า pressure switch on off on off หมายถึงมันเป็นสวิตช์เนาะมันคือเปิดและปิดนะครับเปิดก็คือวงสะพานไฟข้างในเปิดแล้วติดแตกกันแล้วนะครับแต่ว่าแบบนี้ pressure switch ใช้ได้นะครับกล่องรับรู้ว่าเราโยกนะครับเนี่ยแบบนี้นะอันต่อไปครับคือรุ่นนี้จะใช้ดู pressure switch สองตัว ก็คือตัวเดินนะครับแล้วก็มือโยกเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรากดแล้วมัน on เนี่ยแต่นิดนึง on เนี่ยแสดงว่ากล่องรับรู้แล้วว่าเราโยกและ pressure switch ใช้ได้นะครับ เมื่อกล่องได้ input ไปแล้วนะครับก็คือรับสัญญาณไปแล้วเนี่ยกล่องก็สามารถไปส่งต่อสั่ง พี แอล วี ให้ทำงานปกติได้นะครับก็คือต้นทางนะของข้อมูลที่กล่องจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์กล่องจะเอาไปใช้ในการสั่งงาน solenoid นะครับเพิ่มเติมอีกหน่อยก็คือคันนี้จะมีโหมดนะก็คือจะมีโหมดเรื่องของขุดร่องนะครับตักขึ้น dump หรือว่าปรับ slope นะครับดึงปรับพื้นเรียบนะครับก็จะมี pressure switch ตัวหนึ่งนะครับที่เรื่องของบูมเวลาที่ยกบูมเนี่ยอันนี้อย่างเดียวนะอย่างอื่นเนี่ยหงายบุ้งกี่เนี่ยมันไม่ on เห็นไหมแต่ถ้าเรายกบูมอย่างเดียว on เนี่ยกล่องจะได้รับรู้นะครับว่าตอนนี้เราโยกยกอยู่เพื่อจะแบ่งน้ำมันไปให้ arm ด้วยถ้าเราเลือกโหมดนะนี่ก็เป็นสองเรื่องสำคัญนะครับในการดู Input เข้าไปในกล่องของ machine เพื่อเอาไปวิเคราะห์ปัญหาระบบไฟฟ้าที่ควบคุมปั๊มไฮดรอลิกว่าถ้ารถช้าเนี่ยมันเป็นจากระบบไฟฟ้าได้ไหมนะครับก็กดดูสองเรื่องนี้ก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ประมาณนี้นะกดดูรอบเครื่องยนต์ว่าปกติไหมขึ้นปกติไหมตรงหรือเปล่าสองก็คือกดดูว่ามือโยกที่เราโยกเนี่ยมันทำงานไหมกล่องรับรู้หรือไม่นะครับนี่สำหรับ CAT นะแต่ถ้าเป็นโกเบโก้เนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็น Mark Five เนี่ยเราจะใช้เป็น pressure sensor จับที่มือโยกเหมือนกันจับทุกตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหงายเข้าหงายเมื่อกี้ออกยกขึ้นวางลงสวิงซ้ายขวาหรือว่า arm เข้า arm ออกเนี่ยก็จะมี pressure sensor ในการจับว่าเราโยกมากหรือน้อยจุดประสงค์เดียวกันนะครับในการสั่งงานเป็นเป็น input เป็นข้อมูลไปบอกกล่อง เพื่อกล่องจะไปสั่งงานได้อย่างถูกต้องนะครับส่วนโคมัสุถ้าเป็นรุ่นเจ็ดนะครับก็ยังเป็น pressure switch อยู่แต่ว่าจะหลายตัวเป็นสวิตช์อยู่แต่ถ้าเป็นรุ่นแปดก็จะเป็นคล้ายๆโกเบ Mark Five แล้วเป็น pressure sensor ต้องรู้ว่าเราโยกอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ CAT ก็มีแค่สองตัวเองอยากรู้แค่ว่ามือโยกหรือยังตัวเดินโยกหรือยังแค่นั้น CAT ก็จะเอาข้อมูลไปประเมินทีนี้ก็คือการกดหน้าจอเพื่อดูข้อมูล Input เข้าไปในกล่องว่าปกติหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวิเคราะห์อาการนะครับช้าว่าเป็นจากระบบไฟฟ้าควบคุมปั๊มไฮดรอลิกหรือไม่นะครับประมาณนี้